ปลาโลมา
บอกเฟิร์ส เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น
ปลาโลมา
โอมมาเล็กเกยเกยโอมมาเล็กเกยเกย
ปลาโลมา ปลาโลมา
อะไรยังไม่อยู่ หรือว่ายังไม่หยุด อ๋อเหรอ ยังอยู่จริงอ่ะบอกว่ายังอยู่อ๋อ เดี๋ยวดีเจจะไปแล้วนะ อีกขึ้น เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เฟิร์นมาขึ้นต่อวัดต่อเลยนะเดี๋ยวดีเจก็ไปแล้วนะ โอเคอะ บอกดีเจคนนี้อยู่ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ต้องไปแล้ว มันได้เวลาไปแล้วนะ
Where we put step forward, I two step back. So what two step up, because we on the attack. The rock a come, there's no turning back. The boom shaka shaka and everybody have to rock. No!
เยอะ รหัสไม้มาเลยฮะ เจก่อนไปขอสักดอกนะ
เฮียนเว้ยเฮียน เฮียนจริง
อ่ะรอสักครู่นะ
ๆตายกูตายนะมึงเนี่ย ฮีเอ๋ยฮีอมควยตุยฮีเป่าคุยก็คุยเป่าแก ฮีบอกว่ามันดีแท้ฮีเป่าแกฮีอมควยตุย โอละไม่หีช็อกโกแลตเมื่อก่อนนี่ทีละบาท เดี๋ยวนี้ละมันแพงหลายกาดร้อยบาทก็ได้ทีเดียว โอ้ละไม่หีมีเกี้ยวเย็ดทีเดียวกัดควยแทบขาด
อ่าดีเจไปแล้วนะโชคดีนะ
Anytime I feel it, make we seal it. You see my girl, run, come, give me girl. You know, say I feel me girl. They will say, hey, yo, hey, yo, hey, yo, hey, when I say, yo, hey, yo, hey, yo, hey, no day, yo, hey, yo, hey, yo, hey. With a bang, ba-dang, ba-dang, bang. Woman, that's the way you make your booty clap for that rock me. Sexy shape and figure of that got me. Love how you make me head start for at me. You got my attention, girl, you trap me. With the wiggly jiggly, girl, you fat them and I stop till you till you feel like.